สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญเรือง ชาแนล ทั้งผู้ติดตามเก่าและติดตามใหม่ครับผม พามาเลาะท่งนายามแลงครับผม มายามเบ็ด ใส่ไว้ มาเบิ่งยามแลงครับผม บ่ถืก บ่ทันถืกครับ เดี๋ยวเลาะเบิ่งกันนะครับเนาะ ไปกันครับผม ใส่ไว้นี่แหละครับ มันคือทรงบ่คือแต่ละ มา โอ้ย ถืก ถืกครับผม ถืก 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 เริ่มถืกแล้วครับนี่ ย่างนำกันครับผม หมานปลาค่อน้อยโตหนึ่งครับผม บ่ถืกสมัง อันนี้บ่ถืกครับ บ่ถืกครับ อันนี้ดีด้วยครับ แต่ว่าบ่ถืกครับผม เก็บเลยครับ ยามแลงก็เก็บครับ ว่าบ่ได้มาเบิ่งหรอกครับ ตอนกลางคืนหรือก็ตอนเช้า เขาก็เริ่มแตกแล้วครับ โอ้ย ลมครับ เก็บโตแล้วครับนี่ ตาเลาะซื่อหรอกครับนี่ ยามเบ็ดไปนำ บ่ทันได้หรอกครับ ตาเลาะเบิ่งท่งนาครับผม ถืกครับผมมานี่ ถืก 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 ถืกแล้วครับ เริ่มหมานแล้วครับเนี่ย โอ้ย ลมครับพี่น้องเลย ได้สองตัวแล้วครับผม เข้าใส่เพื่อประกอบอาหารครับเนาะ ถืกสองตัวแล้วครับ โอ้ย ลม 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 บ่ถืกครับผมเนี่ย โอ้ แนมเห็นเลยครับ ถืกครับ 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 เห็นปะ นี่สี่ตัวแล้วครับ หมานอยู่ครับ หมานอยู่ครับ แล้ว ตัวที่ห้าแล้วครับเนี่ย อันนี้ตัวที่ห้าครับผม ตัวที่ห้าครับผม หมานอยู่ครับ พอได้ปลดอยู่ครับ นี่ก็ถืกครับผม โอ้ย หมานแท้ หมานแท้พี่น้องเอ้ย ตัวที่หกครับ ตัวที่หกใหญ่จักหน่อยครับผม ตัวที่หกครับผม หมาน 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 ถืกแล้วครับผม ดิ้นบ่ ดิ้นคักครับ ดิ้นคัก อันนี้ดิ้นคัก ตัวน้อยตัวใหญ่วะครับเนี่ย ดิ้นครับผม ดิ้น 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 ถูกครับ ถืกอีกแล้วครับผม